รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้องทาราจีน่า
อ้าวเฮ้ยเงียบเลยเฮ้ยเงียบเลยเหรอ 你好大家现在是我们刚ปักไทยแลนด์รอตรงนี้แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวมา แป๊บนึงทุกคน เจอทุกคนนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนแป๊บนึงนะ ฮัลโหล พ่อเหรอ มารับหน่อยดิ ยาไม่ให้เข้ายาไม่ให้เข้า มาซะเต็มเลย พ่อ
อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จะรับทำอะไร
หนูก็อยากที่จะเปิดตัวอลังการกับรายการ
ซอกแซกยกบ้านณเศรษฐศิริจรัญปิ่นเกล้า2
คุณนีโน่คะทำไมเขาถึงไม่ให้ซาร่าแล้วก็คณะเหล่าเด็กๆที่เชิดสิงโตอย่างอลังการทำไมเขาไม่ให้เราเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
ครับผม ระบบรักษาความปลอดภัยที่เนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะติดตั้งระบบ RFID sensor เอาไว้จะอยู่ตรงตั้งแต่ตรงโรงจอดรถเลยนะครับเพื่อความสะดวกความสบายในการเข้าออกของโครงการของผู้อยู่อาศัยมี
อืมค่ะ
CCTV ติดอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้7ตัวนะ
ถึงว่าเราจอเยอะมาก
7ตัวบันทึกข้อมูลความปลอดภัยคนเข้าคนออกตลอดเวลา
แสดงว่าปลอดภัยแน่นอน
โอ้ 100%
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยของที่นี่แล้วนะคะและแน่นอนแขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องบอกว่าตัวคุณแม่เนี่ยนะคะเป็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่ซึ่งน่ารักยังไงเขาเข้าผ่านรปภ.มาได้ยังไงวันนี้
ปลอดภัย
เราจะมาคุยกันในข้อตรงนี้
อันนี้เราบอกไว้ก่อน <laughs> แม่มาคุยเรื่องนี้แต่เขาเป็นแม่ลูกซึ่งดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แล้วคุณลูกเนี่ยนะหวงคุณแม่มาก
อื
เขาเรียกว่าหวงสุดๆอ้าวพูดแล้วก็มาแล้วขอต้อนรับพี่โบกับน้องมาล
ม ไม่ยอมให้อ้า วสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ี มะลิอายุเท่าไหร่แล้วลูกปีนี้
ใกล้จะ7 ขวบแล้วค่ะ
ใกล้จะ7 ขวบแล้ว
น่าโตขึ้นเร็วมากเลยนะคะเมื่อกี้พูดทิ้งท้ายไว้ที่พี่โน่บอกว่าลูกสาวห่วงคุณแม่มาก
เร็วมากๆผมทุกเรื่อง
ห่วงเรื่องอะไร
ห้ามแต่งตัวโป๊
เอวลอยนิดเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได
ทำไมถึงไม่ได้คะ
้
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะตีไงคะเลยหนูต้องทำที่พ่อสั่งไว้
พ่อจะตี
จะตี โอ้ยเป็นห่วงไปหมดเลยขึ้นแท็กซี่ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้เป็นห่วงใช่ไหม
ห้ามไปไหนคนเดียวค่ะ
ห้ามไปไหนคนเดียวแค่ได้เฉพาะพี่เลี้ยงอย่างเดียวเลย
โอ
เขากลัวเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วเขากลัวแบบกลัวเราเป็นอะไร
้
ไม่ปลอดภัย
เขาบอกว่าเขากลัวโบตาย เขาบอกถ้าแม่ตายอีกคนน่ะหนูไม่เหลือใครแล้วนะ แม่ตายยากลูก
ดำเนินชีวิตมาเป็นไงบ้างเป็นคุณแม่ที่ต้องดูแล
ค่ะ
ทุกส่วน
ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมากขึ้นนะคะพี่โนแล้วก็เหมือนอะไรที่เราเคยกลัวเคยไม่กล้าทำเราก็ตอนนั้นเราก็มีแบบเหมือนพี่ปอทำให้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ได้ลองหลายๆอย่างที่มีโอกาสมาให้เรามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ คือต้องบอกว่ามันต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วก็ต้อง ภาวะทางอารมณ์ก็ต้องรักษาให้รู้สึกว่าเราสดชื่นสดใส ตลอดเวลาเพราะว่าเราเลี้ยงเขาอะเนาะ
ต้องเป็นทั้งตัวแทนพ่อด้วยแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยคือรับสองบทบาทเลย
ใช่
โหเข้มแข็งมาก
และเห็นบอกวันนี้มะลิเอาอะไรมาให้ลุงดูนะให้แฟนๆรายการด้วยอะไรเอ่ย
อะไรคะเนี่ยไหนขออนุญาตนะคะ
นี่วิตาย
อุ้ย นี่คืออะไรคะเนี่ย
เหมาะมากเลยเอามาให้ซาร่าเนี่ย
ขอบคุณมากเลยค่ะมันช่างแบบว่าเหมาะมากๆเลยในส่วนนี้นะคะ
ครับผม นะฮะ อ๋อครับผม อ๋อไม่ใช่อันนี้อะไรครับมะลิขา
รองเท้า
ไม่น่าถาม
แล้วมันเป็นยังไงรองเท้ามันยังไงอะลูก
รองเท้า สำคัญยังไงจ๊ะ
รองเท้าอันนี้ที่พ่อซื้อให้หนูค่ะ
หนูยังเดือน2 เดือนอยู่เลยค่ะ
ยัง 2 เดือน
โอ้แล้วทำไมคุณพ่อถึงซื้อคู่นี้ให้อะคะ
อันนี้เหมือนโบไปเที่ยวกับพี่ปอที่สิงคโปร์ค่ะแล้วก็เป็นของชิ้นแรกเลยชิ้นแรกที่ซื้อให้มะลิ เหมือนกับดูลักษณะก็จะรู้แล้วว่า
ทรงมะลิจะเป็นยังไง
ทรงทอมบอยทอมบอย
แต่จริงๆแล้วในทางกลับกันเนี่ย
ค่ะ
แม่โบเองยังอยากให้ลูกสาวเป็นลูกสาวอยู่ดีนั่นแหละ
โอ้ก็ต้องเป็นผู้หญิงแต่ว่าโบก็เป็นแนวไม่หวานเหมือนกันพี่โนจะเป็นแนวห้าวๆเหมือนกันแต่ก็เหมือนประมาณว่าก็เลี้ยง อยากให้เขาแบบ เป็นผู้หญิงที่ดู smart ดูเท่แล้วก็ดูช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องรอให้ใครมาแบบช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
หนูมีแนะนำ ถ้าหนูไม่รู้ว่าจะชอบใครหนูอะตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่าจะไปในแนวทางไหน ไม่รู้ว่าจะชอบใคร พี่แนะนำให้ชอบพี่ชอบพี่
ขนาดเด็กยังปฏิเสธเลย
คิด
อ่ะ
มะลิเนี่ยชอบเต้นมาก
ใช่ค่ะ
เราเห็นคลิปต่างๆมะลิเต้นเนี่ยมาเยอะแล้วแต่วันนี้มารายการลุงต้องให้เต้นโชว์จริงๆ
ค่ะ เออ
เอาง่ายๆโชว์อย่างเดียวไม่ได้แข่งเลยดีกว่า
เฮ้ย
เพราะเรามีนักเต้นอยู่ในรายการเราแล้วตอนนี้
ไม่ต้องหันค่ะ
อ๋อ
คุณนั่นแหละค่ะ
ส่งให้หนูจะให้หนู battle กับน้องเขาเฮ้ยถ้าน้องแพ้นี่ร้องไห้นะ
อ้าวถ้าเธอแพ้เธอก็ร้องไห้ได้เหมือนกัน
อ้าวยังไง
นี่
อ้าว อ้าวอ้าวโอเค
เออ
งั้นเชิญหน้าฟลอร์เลยดีกว่าจ้าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ลุกเลย เร็วเลยค่ะเร็วครูอูดูอยู่
ว้าวว้าวว้าว
ไหนดูสิมะลิศิษย์ครูอูกับซาร่าศิษย์ครูโน่ เออ
อย่าลบหลู่เห็นไหม มาเล่นคูโน่ลบหลู่นี่กงกังกงกังเลย
เปลี่ยนครูละหนูอยู่ฝั่งนู้นหนูอยู่ฝั่งนู้นโอเค battle ขันหน้าเข้าหากัน โอเคพร้อม one two three เต้นก่อนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เย่ฮะอาฮะอาฮะอาเยโอ้
เฮ้ยเอา เอา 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 โอ้โหเว้ยเอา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 หนอนเว้ยเอาเอ้ยยะโอ้เจ้าเจ้า
เฮ้ย
เจ้าโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบเพอชกจูพร้อมกันว้าว้า
เอา โยนมาโยนกลับเลย
ชา ชา
โยนมาโยนกลับเลยนะ
ว้า ว้าชา
ไม่ต้องเต้นเลยโยนมาโยนกลับเลยนะ
ชา ว้า ชาชาแปะโพสหมุนหมุนหมุนแล้วก็โพส
เก่งทำไมเก่งขนาดนี้ลูก
เก่งมาก
ทำไมเก่งขนาดนี้คะ
หัวไวมาก
เต้น
เต้นบ่อย
เต้นบ่อย
เรียนบ่อยแล้วหนูมีพรสวรรค์ด้วยแหละแสดงว่าหนูชอบฮิปฮอปจริงๆด้วย
ซ้อมบ่อยเต้นบ่อย
แต่ หนูเต้นได้แมนมากลุงขอบอกน่ารักมากคือจริงๆเดี๋ยวจะไปซอกแซกกันต่อนะช่วงนี้เราจะเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่ามีเรื่องซอกแซกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายแดนซ์นะของเด็กๆนะห้ามพลาดเดี๋ยววันนี้น้องมะลิอยู่กับเรากับคุณแม่โบสักครู่ครับ
ค่ะ อ่า ใช่
มีคนบอกมาว่าคุณแม่ก็มีพรสวรรค์ทางการเต้นเหมือนกัน
ว้าว
น้องกำลังจะมีผลงานของตัวเองด้วย ซอกแซกยกบ้าน ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้องทาราจีน่า
คุยกันต่อคุยกันต่อเมื่อกี้เห็นไปแล้วเขาฉายแววเต้นตั้งแต่อายุเท่านี้
คุยกันต่อเลย ใช่
แต่ตอนเริ่มแรกเลยจริงๆอ่ะไปรู้ได้ไงว่าเขาชอบเต้นรำ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาทำทุกวันตั้งแต่โบเริ่มใช้ชีวิตหรือว่าได้เลี้ยงเขาเนี่ยคือหนึ่งเขาจะเต้นทั้งวัน
อืม
เต้นแล้วก็เล่นอะไรที่แบบคือเขาเป็นเด็กอารมณ์ดีอ่ะ
คึกคักคึกคั่ก
ใช คือใครที่เจอน้องตั้งแต่ที่โรงพยาบาลเนี่ยจะรู้เลยว่าเอ้ยน้องมีความดุกดิกดุกดิกเขาก็เลยเรียกสามจุกดุกดิก
อ่
กันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
า
ก็พอเริ่มโตก็จะมีการแบบดูจาก YouTube ดูเพลงดูอะไรอย่างเงี้ยก็มีการที่แบบว่าพัฒนาตัวเองด้วยการจำท่าเองอะไรเอง
ค่ะอ๋อ
แล้วก็มาเต้นให้เราดู
โอ้โห
เราก็เลยบอกว่าถ้าจะแบบจริงจังขนาดเนี้ย
ค่ะ
ส่งไปเรียนเลยดีกว่า
เรียนดีกว่า
ก็เลยส่งไปเรียนใช่ค่ะ
เป็นที่มาของการไปเรียน ที่เราเห็นนะมะลิเต้นเก่งอะเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะมีคนบอกมาว่าคุณแม่ก็มีพรสวรรค์ทางการเต้นเหมือนกัน
ว้าวว้าว
น้องโบนี่ก็มีพรสวรรค์ไม่งั้นไม่ได้เลือดไปหรอก
นี่ต้องมีบ้างเห็นเขาเต้นแอบเห็นเขาเต้นอยู่กับครูฟ้าครูเอี่ยวแซ่บม
อ่าใช่ใช่
เอาเชื่อไม่เชื่อเชื่อไม่เชื่อเราไป
าก
อย่าอ๋อนึก
ดูกันดีกว่า
ไปดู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 
ว่าจะให้ 5 6 7 8
ไปดู
พา
เมื่อกี้
ไปดู
ไปดูก่อนพาไปดูก่อน
ว้า
ว้าว
วสุดยอดมากเลย
คุณแม่แล้ว
ค่ะ
ไปดูความแซ่บของหลานดีกว่า
เราไปดูกันดีกว่าว่าน้องมะลิเรียนเต้นเป็นยังไงบ้างอ่ะพาไปดูหน่อยค่ะไปพาไปดูหน่อยเดินพาไปดู
ครับ นี่ได้ดูแล้วนี่ได้ดูแล้ว
เห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ครูอะไรคะ
สวัสดีครับครูบัสโซ่ครับผม
ครูบัสโซ่พี่บัสโซ่สอนบีบอย
โอเคขึ้นนะหลังๆคืออย่างที่บอกฮะการเต้นบางทีพอ feel ได้มันจะได้ฮะคือ feel K-pop มันจะแบบหนึ่งใช่ไหมฮะแจ๊สจะแบบหนึ่งฮิปฮอปจะแบบหนึ่งแต่พอเรียนไปสักพักหนึ่งอ่ะจะกลืนความเป็นฮิปฮอปแหละ ใช่โอ้พี่โบก็มาประจำฮะก็สลับกันบ้างบางทีพี่โบก็มาแจมบ้างบางทีก็เอาเจ้าออโต้มาเรียนด้วยพี่มารีฮะใช่ก็
แสดงว่าบ้านนี้เต้น
ใช่ฮะพี่โบก็เก่งดูไม่ให้สายเต้นแต่จริงโอ้โหแล้วออก step ทีใช้ได้ฮะ
แมนมาก
ใช่หนูชอบ
ตอนแรกกูจะเป็นทอม
หน้าน้องมาก attitude เขา
เป็นไงบ้างเต้นกับเรียนกับน้องสนุกไหม
ทำไมชอบเรียนกับน้องคะ
เพราะว่าน้องชอบเหมือนกันแล้วก็ชอบแบล็คพิงค์แล้วก็ชอบเคป๊อป
เราเรียน Artist Class Artist Program เนี่ย
มันก็ยาก
มันยากมันไม่ได้ง่ายเราเห็นว่าเต้นสนุกกันจริงๆกว่าจะเต้นสนุกได้เราต้องฝึกความอดทนใช่ไหมคะพัฒนาการดีขึ้นระดับจนถึงกับการที่เราอยากผลิตผลงานให้มีผลงานของมะลิเองทางพ่อเวทางเด็กเท่เองก็ได้เห็นพัฒนาการของมะลิแล้วก็อยากส่งเสริมเขามีแววความเป็นศิลปินนะคะ
อุ้ยบอย ชอบบอยไหม
ทั้งเรื่องของการกล้าแสดงออกจินตนาการแล้วก็ความสามารถมี talent มีจินตนาการแล้วก็มีคุณสมบัติที่ครบถ้วน
มีเพื่อนผู้ชาย มีเพื่อนผู้ชาย 9 คนแล้ว
ครูรอดูวันที่ทั้งสองคนจะ
พาไปดู
โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงแบบพี่ลิซ่านะคะ
โอ้ ย
ทำไมคะเมื่อกี้บอกไปเรียนเต้นแล้วได้เพื่อนเยอะเลยมีเพื่อนคนไหนบ้างคะ
เป็นผู้ชาย
นี่เพื่อนผู้ชายกี่คน่คะ
ใช
กี่คนครับ
9 คน
9 ค
โอ้โห
น
เพื่อนที่โรงเรียนใหม่
อ๋อ
ไปวันที่ 5ก็วีรกรรม
แล้วก็
มีวีรกรรมยังไงฮะ
เกือบแบบ
จะชกต่อยกับเขา นี่ แน่
สรุปก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะหลังจากวันนั้น
หนูชอบเต้นสไตล์อะไรมากที่สุดคะมะลิ
ฮิปฮอป
ชอบฮิปฮอปฮิปฮอปลักษณะการเต้นฮิปฮอปเป็นยังไงโชว์หน่อยได้ไหม
ไอ้ที่ควาย
โอ้โหจ้ะ
เฮ้ยใคร เสียบปลั๊ก มะลิเสียบปลั๊กเหรอ
วันนี้เล่นได้แต่ในครอบครัวนะลูก วันนี้จะเล่นแบบนี้กับพี่ซาร่าไม่ได้
มะลิถือว่าสนิทกันแล้วนะโอเคปะ
รับผิดชอบชีวิตพี่ซาร่าด้วย
Your turn.
อ้าว
Come on.
ไป
One and two and three and four and five and six and seven and อ้าว one and two and three and four and five and six and four.
แรงกัน โอ้ โหทำไมเก่งเนี่ย
แต่ไม่มีการเสียบปลั๊กนะ ตกใจหมดเลยไม่นึกว่านั่งทับ
ตกใจอะไรอ่ะตกใจอะไรขึ้นมาเต้นตรงไหนเหนื่อยมีสูดน้ำลาย
ออกไป พี่ซาร่าขอโทษค่ะ
เมื่อกี้นึกว่านั่งทับแขนน้อง
น้องกำลังจะมีผลงานของตัวเองด้วย
อ๋อ ค่ะ
ยังไงครับผม
พอดีทั้งพ่อเวกับแม่นานาค่ะเหมือนแบบ น้องบีน่าเนี่ยเขามาเรียนกับมะลิแล้วเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วด้วยความพ่อเวกับแม่นานาเนี่ยเขารู้สึกเอ็นดูมะลิ ก็เลยเหมือนกับว่าพ่อเวเขาเลยแต่งเพลงให้มะลิ โดยที่ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกของเด็กที่มุ่งมั่นตั้งใจเหมือนเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็แรงผลักดันให้กับเด็กๆที่ชอบแนวนี้หรือว่าจะทำอย่างอื่นนะคะจะเล่นกีฬาหรือเต้นหรืออะไรเงี้ยให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไปถึงฝันให้ได้อะไรประมาณนี้
โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
เพลงของหนูชื่อว่า I Can.
ท่อนฮุกร้องไงคะท่อนฮุก
I know I can I know I can I know I can.
โอเค
ให้แค่นี้พอนะให้แค่นี้พอ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ถ้าอยากฟังผลงานมะลิต้องติดตามวันนี้นะครับไม่ได้มาเปล่าๆนี่มาแล้วเราก็มีของมอบให้นะครับเป็นกระทะ
ค่ะ
Korea King นะครับรุ่น Diamond X Series นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดลื่นกว่าเดิมหรูหรากว่าเดิมนะครับปลอดภัยได้มาตรฐานสากลเลยทีเดียวกระทะที่ทุกบ้านควรจะมีไว้ครับ
ขอบคุณค่
นี่
เขอบคุณค่ะ
ะ ไปเดี๋ยวกลับไปทอดไข่ให้กิน
ก่อนจากกันขอบคุณมากๆสำหรับสองแม่ลูกที่น่ารักคู่นี้แต่ก่อนที่เขาจะลารายการเรายังไม่จบนะ
ใช่ อือฮึ
รายการเรายังมีแขกมาอีกแต่เราจะให้แม่ลูกคู่นี้จบด้วยการเต้นไปพร้อมๆกันดีกว่า
เออ
เต้นพร้อมกันหมดเลยไหมคะ
แต่ ได้ครับเดี๋ยวพิธีกรเต้นเก่งทั้งคู่แล้วพิธีกร
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ไม่เอารูดบัตรนะคะไม่เอา
ครับผมโอเคครับ
เฮ้ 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 เฮ้
ถ่ายภาพนิ่งกันก่อน
ถ่ายภาพกันหน่อยมา
ซอกแซกยกบ้าน